เงื่อนไขกติกาตรงนี้พอรับได้ราคาแค่นี้เราพอใจละเราก็ไม่ไม่คิดว่าจะมีใครสนใจ ครูก็คิดหาวิธีการว่าเอ๊ะจะปลูกถั่วเหลืองเนี่ยที่มันไม่เผาเนี่ยครูก็คิดมานานแล้วทำมาสามปีแล้วไงที่ไม่พ่นยาไม่ฆ่าหญ้าปลูกแบบไม่เผาน่ะมันโอเคเลยมันได้ ถามว่าถั่วสวยไหมก็ดูสวยไม่สวยอะงามจนเป็นเถาอะฝักออกจนสุดยอดเลยอะหมายความว่าต้นสูงแค่ไหนก็มีฝักจนถึงยอดเนี่ยดูสิ
ถ้ามีตลาดมารับรองได้เพิ่มขึ้นอีก การหันมาทำเกษตรเหล่านี้จะมีการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
มันน่าจะมีคนที่สนใจหรือบริษัทที่สนใจแล้วมาคุยเนาะและเกษตรกรก็ได้ทำของดีให้คุณก็ได้สตางค์คุณก็ได้ของดีไปกินสุขภาพคุณก็ดีขึ้น มันน่าจะแฟร์ๆหรือว่า happy กันทั้งสองฝ่าย
ที่ได้มาในวันนี้เนี่ยก็คือผมมาหาแหล่งผลิตพืชอินทรีย์ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำหรับเลี้ยงโคนมซึ่งตอนนี้เนี่ยองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ทำผลิตภัณฑ์นมอินทรีย์ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของไทยเดนมาร์กนะครับแต่นมที่เราขายเป็นนมอินทรีย์เราก็ขายในแบรนด์ของมอร์แกนิก ที่มาที่ไปเนี่ยทำไมถึงได้มาถึงที่แม่แจ่มนะครับผมก็ได้ search หาใน Google search หาใน Facebook แล้วผมก็ดูในคลิปวิดีโอนะครับก็จะมีพ่อครูเป็นคนบรรยายว่าวิธีการทำถั่วเหลืองอินทรีย์เป็นแบบนี้แบบนี้ผมก็นั่งดูคลิปจนจบ ก็ได้ชื่อน้องปิยราชนะครับแล้วผมก็โทรคุยกับน้องปิยราช
ตอนนั้นที่พี่เขาโทรมานี่ผมก็รู้สึกดีใจแล้วครับที่ว่าเออมีคนเริ่มสนใจแล้วครับแต่ตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะจริงจังมากน้อยแค่ไหนครับผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นถ้าพี่สนใจจริงเนี่ยมาเยี่ยมกันไหม
ผมก็เลยตัดสินใจขึ้นมาก็คือไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางละขึ้นมาเองขึ้นมาดูพื้นที่จริงว่าเรามานี่โรงงานเรามีจริงนะอยู่ที่ห้วยแก้วเพิ่มความมั่นใจว่าเฮ้ยผมไม่ได้มาเป็นแบบบริษัทมาหลอกให้คุณทำแล้วผมไม่ซื้อไม่ใช่
ทางเราก็รู้สึกว่าเออเรามั่นใจแหละว่า เออเขาจะมา อย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเออมันมีทางไปต่อละ
ถามว่าทำไมเราต้องตามหาถั่วเหลืองนะครับอาหารโคนมเนี่ยนะครับมันก็จะประกอบด้วยสองส่วนก็จะมีอาหารหยาบกับอาหารข้นอาหารหยาบทั่วๆไปเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเป็นเรื่องของหญ้านะครับแต่ว่าในเรื่องของอาหารข้นมันก็จะมีอยู่สองด้านคือด้านที่ให้พลังงานด้านที่ให้โปรตีนตอนนี้ด้านพลังงานเนี่ยมันสำปะหลังอินทรีย์รำข้าวอินทรีย์พวกนี้ในเขตภาคกลางสามารถ support ให้เราได้แต่ส่วนใหญ่ถั่วเหลืองอินทรีย์เนี่ยจะผลิตอยู่ในเขตภาคเหนือ ผมซื้อจากหน้าไร่เนาะ
ครับผม
หน้าไร่แล้วให้ทางพ่อเนี่ยขนไปส่งให้ผมเรียบร้อยที่ห้วยแก้วซึ่งผมมีโรงงานนมอยู่ที่เชียงใหม่นะเบ็ดเสร็จก็จะอยู่ตกที่ราคาที่สามสิบหกบาทเพราะผมรู้ว่าไอ้ถั่วเหลืองอินทรีย์เนี่ยถ้าไปสำหรับคนแล้วเนี่ยเมื่อไปคัดหรือไปแยกให้สำหรับคนแล้วจริงๆเนี่ยมันตกกิโลนึงเจ็ดสิบถึงแปดสิบบาท
เชียงใหม่ อ่า ถูกต้องครับ
ถูกไหมพ่อแต่นี่ของผมเนี่ยที่ว่าต้องเหลือราคาแค่นี้เพราะว่าผมซื้อเหมาเหมาหมดหมายความว่าเม็ดเล็กเม็ด
ครับซื้อเหมา ครับเม็ด
อะไรพวกนี้ผมเอาหมด
ครับครับ เงื่อนไขกติกาตรงนี้พอรับได้ราคาแค่นี้เราพอใจละตอนนี้ก็ต้องดูว่าระยะต่อไปยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหนึ่งแต่ว่าปีนี้เราขอขออย่างนี้ก่อน
แล้วต่อไปอีกทีนึงเอ่อต่อต่อฤดูกาลผลิต โอเค ความต้องการของผมก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบ ตันเนี่ยเราซื้อได้อยู่แล้ว
ต่อปีเหรอครับ
ต่อปีเนาะ
ก็เยอะอยู่นะ
อย่างสมมติที่พ่อสามารถผลิตได้ปีหนึ่งอ่ะ ประมาณเท่าไหร่
ของพ่อเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าตันครับแล้วทีเนี้ยอย่างปีหน้าและปีต่อไปนะพ่อมีเครือข่ายที่ทำเกษตรอินทรีย์จะเพิ่มพื้นที่อาจจะเป็นยี่สิบไร่สามสิบไร่หรืออะไรต่างๆเนี่ย
ถ้าจะอยากทำแต่ในช่วงปรับเปลี่ยนเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ก็อาจจะเป็นราคา
ที่ต่ำลง
ต่ำลง
ถูกต้องครับ
ก่อนช่วงแรกระยะปรับเปลี่ยนถามว่าเราช่วยซื้อได้ไหมเราช่วยซื้อได้
อ่า โอเค
เนาะแต่ว่าช่วงปรับเปลี่ยนเพื่อที่ให้เขาทำเกษตรอินทรีย์เราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเวลาทำอินทรีย์มันต้องใช้เวลาไง
เอออย่างเงี้ยจะวินวินใช่ ใช่
แต่เวลาเราพอเอาอินทรีย์ไปจับปุ๊บว่าคุณต้องทำอินทรีย์นะปีเดียวไม่ได้หรอกอย่างน้อยมันก็ต้องสามปี อ่าและถ้าในหนึ่งสองสามปีเนี่ยถ้าคุณทำเหมือนที่พ่อทำถั่วเนี่ยเราก็มีตลาดให้ไง
เราสามารถที่จะไปคุยกับพี่น้องชาวบ้านได้ว่าเออเรามีตลาดรองรับให้เขาละเรามาเดินร่วมกัน ลองดูสักตั้งดู ในส่วนที่เป็นแบบเคมีนะราคาปัจจุบันก็อยู่ประมาณกิโลยี่สิบบาทซึ่งที่พี่เขารับซื้อนะตอนนี้เขาให้ราคาเราอยู่ที่สามสิบหกบาทต่อกิโลนะครับเป็นราคาที่น่าสมเหตุสมผลอยู่แล้วก็มีแรงจูงใจในการที่จะให้ชาวบ้านปรับเปลี่ยนเข้ามา
ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เริ่มมีการขยายพื้นที่ได้แต่ถ้าเราไม่มีจุดเริ่มต้นนะมันก็จะจมอยู่ที่พ่อหรือว่าอย่างที่เดียวไง พ่อก็คิดว่ามันยังไม่พอใจที่พ่อทำ
อย่างตัวของพ่อเองเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนถ้าเราจุดเล็กเราทำให้มันเข้มแข็งได้มันก็จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ใหญ่ๆได้เหมือนกันแล้วมันก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้นะครับ